อยากมีสุขภาพปอดดีเยี่ยม ต้องรีบกินให้ไวด้วย12อาหารบำรุงปอดแข็งแรงอาหารที่รับประทานบ่อยๆช่วยสุขภาพดีบำรุงปอดแข็งแรงมี12อย่างดังต่อไปนี้ 1. ขิงขิงเป็นสมุนไพรที่ดีช่วยบำรุงระบบทางเดินหายใจช่วยล้างพิษในปอดทำให้หายใจได้ดียิ่งขึ้นนอกจากนี้ขิงสปพคุณโดดเด่นมีสาร จิงกลอนซึ่งมีฤทธิ์ร,รุนแรงกว่าแอสไพริน มีสรรพคุณต้านการอักเสบภายในร่างกายเนื่องจากขิงจะช่วยสกัดฮอร์โมนในร่างกายที่เกี่ยวกับอาการอักเสบได้จึงช่วยต้านการอักเสบของปอดโดยเฉพาะกับคนที่มักจะมีปัญหาเสมหะบ่อยๆการดื่มน้ำขิงจะช่วยขับเสมหะได้ดีขิงเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากจึงช่วยลดความเสี่ยง ในการเกิดโรคมะเร็งและขิงมีลทธิ์มีรสเผ็ดร้อนจึงยังช่วยให้ระบบไหลเวียนโลหิตได้ดีอีกด้วย 2. กระเทียมกระเทียมสรรพคุณเด่นคือต้านการอักเสบเพราะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงชื่อว่าอัลลิซิน ที่ช่วยลดความเสี่ยงโรคมะเร็งเกือบทุกชนิดได้เป็นอย่างดีกระเทียมจากการศึกษาพบว่าผู้รับประทานกระเทียมดิบมีแนวโน้มที่จะเป็นมะเร็งปอดน้อยกว่าผู้ที่ไม่ได้รับประทานยิ่งไปกว่านั้นผู้สุบุรีที่กินกระเทียมดิบมีความเสี่ยงมะเร็งปอดลดลง40% ด้วยสารฟราวนอยที่กระตุ้นการผลิตกรูตาไทโอนซึ่งช่วยเพิ่มการขจัดสารพิษและสารก่อมะเร็งช่วยให้ปอดทำงานได้ดีขึ้นกระเทียมจึงเป็นสมุนไพรไทยที่มีคุณค่ามากๆเลยจริงๆและกระเทียมยังมีสรรพคุณ ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นลดอาการเส้นเลือดตีบช่วยเสริมสร้างสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงเพิ่มภูมิคุ้มกันทั้งยังมีฤทธิ์ฆ่าเชือ้อแบคทีรียรต่างๆได้ดีมีประโยชน์ในการบำรุงปอดโดยเคล็ดลับเสริมคือหัวกระเทียมแก่มีสรรพคุณมากกว่าเมื่อเทียบกับหัวกระเทียมอ่อนและที่สำคัญควรรับประทานกระเทียม เตสดๆซึ่งจะมีประโยชน์ดีมากกว่าการนำไปปรุงอาหารแล้วจะได้ประโยชน์ลดน้อยลง 3. คมขมิ้นชันขมิ้นชันเป็นสมุนไพรที่มีรสเผ็ดร้อน มีลทธิ์ขับลมโดยในขมิ้นมีสารชื่อว่าเคอร์คูมินเป็นสารตาลอนุมูลอิสระช่วยป้องกันความเสี่ยงเป็นโรคมะเรง็งฉะนั้นขมิ้นชันรับประทานได้บ่อยๆจะช่วยกระตุนระบบคุมคุ้มกันให้ทำงานเป็นปกติและช่วยลดอาการของโรคภูมิแพ้หรือแก้วัดได้ดีมาก และขมิ้นชันช่วยบำรุงปอดให้มีสุขภาพดีแข็งแรงลดอาการของโรคภูมิแพ้ทางจมูกที่หายใจไม่สะดวกให้หายใจได้สะดวกดีมากขึ้นและขมิ้นยังสามารถช่วยลดสารพิษหรือลดการอักเสบในปอดได้เป็นอย่างดีที่สำคัญขมิ้นชันช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหารได้ดีมากอีกด้วย หอมหัวใหญ่หอมหัวใหญ่จากการศึกษาทางการแพทย์พบว่าเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่สามารถชะล้างสารพิษที่มีอยู่ในปอดได้ดีมากโดยการรับประทานหอมหัวใหญ่อย่างต่อเนื่องระหว่าง1-7หัวต่อสัปดาห์หรือรับประทานสัปดาห์ละ1-7หัว พราะหอมแดงหอมหัวใหญ่มีสารเคอร์ซิตินสูงซึ่งเป็นสารสำคัญที่มีศักยภาพในการป้องกันไม่ให้วัสรัฐเข้าสู่เซลล์และนอกจากนี้หัวหอมยังมีประสิทธิภาพคุณสมบัติต่อต้านโรคไข้หวัดอาการเจ็บป่วยต่างๆของร่างกายได้ดีด้วย 5. ้าแอปเปิลแอปเปิลมีสารอนุมูลอิสระที่ชื่อว่า เคอซิทินซึ่งมีสปปรรพคุณช่วยลดความเสี่ยงโรคมะเร็งหลายชนิดรวมทั้งมะเร็งปอดด้วย แอปเปิลมีงานวิจัยเผยว่าแอปเปิลอุดมไปด้วยวิตามินซีเีเบตาแคโรทีนและสารตาลอนุมูลอิสระที่ช่วยบำรุงปอดให้แข็งแรงโดยแอปเปิลมีวิตามินซีและเส้นใยสูงมากจึงช่วยลดความเสี่ยงโรคมะเร็งปอดได้ดีนอกจากนี้แอปเปิลยังอุดมไปด้วยสารเคอร์ซิติน โพลีฟีนอลและฟลาวนอยซึ่งช่วยต้านอนุมูลอิสระช่วยยับยั้งต่อต้านเซลล์มะเร็งปอดมะเร็งตับมะเร็งผิวหนังรวมถึงวิตามินและแร่ธาตุที่อยู่ในแอปเปิลยังช่วยดูแลสุขภาพปอดให้ดีได้อีกด้วยโดยแอปเปิ้ลแดงมีสารต้านอนุมูลอิสระ มากที่สุดอีกด้วย 6. บรอกโคลีได้มีการศึกษาพบว่าบรอกโคลีมีสารซันโฟราเฟนจึงเป็นผักที่ช่วยล้างสารพิษจากปอดได้ดีบรอกโคลีมีวิตามินซีบีแคโรทีนอยด์โฟเลตและไฟโตเคมีคอนที่ช่วยปกป้องปอดจากมลภาวะทางอากาศต่างๆจาก ควันบุรี่ฝุ่นละอองมลภาวะพิษต่างๆฉะนั้นบล็อกกรี จึงช่วยบำรุงปอดแข็งแรงสามารถยับยั้งการเกิดมะเร็งปอดและช่วยต่อต้านโรคปอดอุดกันเรื้อรังได้อีกด้วยโดยบล็อกโคลี่มีวิตามินซีสูงอุดมไปด้วยวิตามิน B5 ที่มีหน้าที่คุณสมบัติทดแทนการสูญเสียวิตามินซีจากการสูบบุหรี่และมีหน้าที่ปกป้องดูแลปอดไม่ให้เกิดความเสียหายจากสา พิษในบุรีได้อีกด้วยบลอกคุรีจึงสามารถช่วยทั้งคนที่สูบบุรีและทั้งคนที่ไม่สู่บุรีให้มีปอดที่แข็งแรงดี มากขึ้นอีกด้วย7แคนตาลูแคนตารูอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระและอุดมไปด้วยวิตามินซีซึ่งเป็นวิตามินที่สำคัญมากในการช่วยบำรุงปอดช่วยป้องกันปอดจากการทำลายของอนุมูลอิสระได้ดีมากๆโดยจากผลการศึกษาของประเทศญี่ปุ่นที่ทดลองกับเด็กวัยก่อนเข้าเรียนพบว่า เด็กที่ได้รับวิตามินซีเข้าร่างกายอย่างเพียงพอกับความต้องการจะมีอัตรา การเสี่ยงต่อโรคคอพื้นต่ำกว่าเด็กที่ไม่ค่อยได้รับวิตามินซีเท่าที่ควรซึ่งแน่นอนว่าแคนตาลูปนี่แหละคือแหล่งรวมวิตามินซีที่สำคัญโดยที่ร่างกายได้รับวิตามินซีอย่างเพียงพอเป็นการช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคคอพื้นได้ฉะนั้นแคนตาลูปจึงเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อปอด ช่วยให้ปอดแข็งแรงมากยิ่งขึ้นได้นั่นเอง 8. แครอทแครอทมีเบตาแคโรทีนสูงและมีวิตามินเอสูงมากจึงช่วยป้องกันอาการหอบหืดและช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานในร่างกายเสริมการทำงานให้ร่างกายมีความแข็งแรงมากขึ้นได้กระตุ้นเซลล์โดยการทำลายสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามารวมทั้งช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายได้ด้วยและแค่ แคล,ลอดเป็นผักสีสม้มมีสารตาลอนุมูลอิสระซึ่งมีสรพคุณตานเซลล์มะเร็งอีกทั้งยังมีฤทธิ์ยับยัง้งการก่อตัวของเซลล์มะเร็งช่วยป้องกันมะเร็งกระเพาะอาหารมะเร็งในช่องปากและมะเร็งกระเพาะปัสสาวะก่ลาวอโวโคโาโดอโวคาโดอุดมไปด้วยวิตามินอ e, ีและสารตาลอนุมูลอิสระสูงช่วยปกป้องเซลล์ต่างๆภายในร่างกายไม่ให้ถูกทำลาย และยังช่วยให้ระบบการทำงานภายในร่างกายแข็งแรงมากขึ้นเพราะอะโวคาโดอุดมไปด้วยวิตามิน B5 จึงช่วยทำให้ปอดของเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้นเซษทัวทั่วต่างๆบํบำรุงปอดได้แก่ถั่วเขียวถั่วเหลืองถั่วดำถั่วแดงอัลมอนด์ซึ่งถั่วเหล่านี้อุดมไปด้วยโปรตีนสูงมี B, วิตามิน A วิตามิน B1 วิตามิน B2 วิตามินอและเส้นใยอาหารช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งลำไส้ช่วยลดความดันโลหิตป้องกันการเกิดโรคหัวใจช่วยในการมองเห็นช่วยบำรุงการทำงานของระบบประสาทและกล้ามเนื้อและที่สำคัญถั่วเหล่านี้จำเป็นในการเสริมสร้างการทำงานของปอดได้ดีอีกด้วยเช่นกัน11ส่งมีใยอาหารที่สูง จึงช่วยระบบขับถ่ายได้ดีวิตามินซีในส้มจะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรงช่วยล้างสารพิษในร่างกายลดปริมาณโคเลสเตอรอลในเลือดโดยส้มนี่เองที่มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระมากมายคือมีทั้งเบตาแคโรทีนไลคโคปีนวิตามินเอที่จะช่วยรักษาปอดให้แข็งแรงได้ดี 12. ส้มโอมีวิตามินซีสูงกระตุนระบบภูมิคุ้มกันและวิตามินบีหช่วยในการย่อยอาหารเสริมสร้างการทํางานของกล้ามเนื้อและหัวใจโดยส้มโอยังมีวิตามินบีสช่วยป้องกันไขมันอุตันในเส้นเลือดมีโพแทสเซียมที่ดีต่อการทํางานของหัวใจและกล้ามเนื้อที่สำคัญส้มโอมีสารซึ่ง คล้ายๆสรรพคุณของขิงคือส้มโอมีสารลิโมโนอยช่วยล้างพิษและสามารถยับย áng, ั้งการเจริญของเนื้องอกและเซลล์มะเร็งได้ดีอีกด้วยนอกจากนี้ส้มโอ อุดมไปด้วยวิตามินซีช่วยกระตุนระบบภูมิคุ้มกันให้ร่างกายช่วยป้องกันเลือดออกตามไรฟันแกไอแก้หวดัดขับเสมหะลดอาการท้องอืดท้องเฟอ้อแน่นท้องและที่สำคัญสมโอช่วยล้างสารพิษสมโอช่วยล้างพิษทำให้ปอดได้รับความสะอาดได้ดีมากนั่นเอง ส่ตงต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะเพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ขอใทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองจเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นสุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ